สถานีโทรทัศน์จิปาถะทีวี การันตี สี่ รางวัลคุณภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มต้นด้วยบ่าวเอกเมืองคอนกับรางวัล ซี อี โอ Thailand Award ประจำปี ห้าแปด ตามติดด้วยบ่าวเอกเมืองคอน กับรางวัลสยามไอยรา บุคคลแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาผู้นำองค์กรดีเด่น สาวอ้อมเมืองเพชร กับรางวัลสยามไอยรา บุคคลแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาดาราพิธีกรดีเด่น ด้านการแต่งกายและการใช้ภาษา ตามติดด้วยรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่น นำยูพาร์ทแร่ธาตุ โฟร์อินวัน อาหารเสริมพืช และอาหารเสริมสัตว์ เข้ารับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่น แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สี่ รางวัลการันตีคุณภาพคู่คุณธรรม ของสถานีโทรทัศน์จิปาถะทีวี เรา สัญญาว่า เราจะอยู่เคียงข้างประชาชน ด้วยคุณภาพคู่คุณธรรมตลอดไป